คุณสุภชัยฮะ ร้อยท่อต่อไปดู กรณีของ Deloitte นะ
อือฮึครับ
พอพูดถึง Deloitte เนี่ยในประเทศไทยเราก็จะเป็นบริษัท Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศ จำกัด
อือฮึครับ
นะ ซึ่ง Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศเนี่ยก็เป็น Deloitte ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วมี partner ไทยก็คือคุณชัยยศ อันนี้ก็ตามชื่อเสียงเรียงนามว่ากันไป
ครับ
มองในเชิงของโครงสร้าง
ครับ
ในเชิงโครงสร้างของDeloitte เองเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็จะมีแยกย่อยออกมาเป็น subsidiary นะฮะที่ทำหน้าที่ประหนึ่งเป็น business unit
อือฮึ
นะหรือเป็นแผนกหนึ่ง แต่เขาก็แตกออกมาเป็นคนละนิติบุคคลกันนะฮะ
ครับ
ใต้ Deloitte Thailand เนี่ยก็จะมีอย่าง
อือฮึ
Deloitte ที่ปรึกษา
อา
นะจะมี Deloitte สอบบัญชี
ครับ
จะมี Deloitte Tax ก็คือที่เกี่ยวให้บริการเกี่ยวกับภาษี
อะฮะ ดูแล อาๆใช่ๆอืม
ใช่ไหมฮะจะมี Deloitte Planner Deloitte Consulting
อาครับ
ว่ากันไปนั่นคือในชั้นของ
ครับ
Subsidiary หรือว่า BU นะ
อือฮึครับ
มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะกรณีของ STARK Corporation ที่มี Deloitte สอบบัญชีเนี่ย
อือฮึ
เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต
ครับ
นะฮะสำหรับผลการดำเนินงานของ STARK Corporation ในช่วงระหว่างปี
ครับ
2562 ถึง 2564 พอสิ้นสุดปี
อืม
2564 นะฮะเริ่มปี 2565 ตามรอบนะฮะ3ปีทาง
ครับ อา
STARK ก็มีการเปลี่ยนผู้สอบบัญชีมาเป็น Price Waterhouse Cooper
อาๆครับ
นะตั้งแต่ไตรมาส 1 ของปี 65จวบจนกระทั่ง
อืม
ไตรมาส 4 นะฮะเมื่อปิดงวดลงแล้วเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
STARK ต้องออกงบปี
อืมๆ
ปรากฏว่า PwC
ครับ
เขาไม่เซ็นอนุมัติงบการเงินให้
อาๆๆๆๆครับ
ไม่เซ็นรับรอง งบการเงินให้
อาใช่
และนั่นเองก็นำมาสู่การตรวจสอบ
อืม
เชิงลึกแล้วก็นะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของ สถานการณ์
อืม
ของ STARK
ครับ
ที่เป็นอยู่ดังเช่นในปัจจุบันนี้
อืมๆๆๆๆครับ
นะ ปูเรื่อง
อา
โปรยหัวกันเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ประเด็นหลักเลยเนี่ยวันนี้
ครับ อือฮึ
มันน่าสนใจตรงความเชื่อมโยง
ครับ
หรืออาจจะต้องตั้งเป็นคำถาม ว่า Deloitte สอบบัญชี
อาๆๆๆ
ที่อยู่ใต้ Deloitte Thailand เนี่ย
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
มากน้อยขนาดไหน
อือฮึ
กับกระบวนการทุจริต
อืมๆ
ฉ้อโกง
ครับ
ที่เกิดขึ้นใน STARK Corporation
อืมๆๆ
แล้วบอกเลยว่ากรณีของ STARK เนี่ย
ครับ
เป็นกรณีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตลาดทุนไทย
อือฮึ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำการทุจริตฉ้อโกง
อื้อฮื
คือตกแต่งบัญชีเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่ง
ใช่
ตกแต่งบัญชีนี่มันเสมือนเป็น engine หนึ่งเป็น engine หลัก
อ่าอ่าอ่าครับ
ของการไซฟอนของการทำทุจริตฉ้อโกง
ครับ
ว่ากันไป ฉะนั้นเราโปรยหัวกันเอาไว้ด้วยคำถามว่า
อืม
Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศสอบบัญชี
อืม
เกี่ยวข้อง อย่างไรหรือไม่และมากน้อยขนาดไหน
อ่า อ่า ใช่
ในขบวนการทุจริตใน STARK
อืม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 
เดี๋ยวจะมาขยายความว่าเหตุใดถึงต้องเอา
ครับ
Deloitte มาตั้งเป็นประเด็นในวันนี้กลับมาที่คำถามสำคัญที่เราก็โปรยหัวเอาไว้เมื่อสักครู่ Deloitte เกี่ยวข้อง หรือมีส่วน พัวพันมากน้อยขนาดไหน
อืม
กับขบวนการทุจริตใน STARK Corporation นะครับก็สืบเนื่องจากการที่ Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศสอบบัญชี
อืม
คือ Deloitte Auditor แหละเรียกให้ง่าย
อ่าอ่าอ่าครับ
นะ Deloitte Auditor ก็เป็นผู้สอบ บัญชีของ STARK มาในช่วงระหว่างปี 2562 มาจวบจนกระทั่งปี 2564 นะครับซึ่งปี 2564 เนี่ย
อืม
เป็นปีที่ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ
ครับ
นะสำหรับขบวนการตกแต่งบัญชีและการกระทำการทุจริต
อืมอืม
ใน STARK Corporation เป็นปีที่พีคมากๆนะเป็นปีที่มีหลายเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
อืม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  ครับ
ทั้งการลงทุนในเวียดนาม
อ่า
ทั้งดีล ล่าปลาวาฬ
ครับ
นะก็
<laughs> เกิดขึ้น
นำมาผนวกรวมกันแล้วก็นำมาซึ่งความ ต้องเรียกว่า ชิบหายดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ ครับ
มีความน่าสนใจว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ก็ เริ่มมีความชัดเจนในแง่ของประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวของ STARK นะครับแล้วก็มีการลาออกของคณะกรรมการชุดใหญ่
อืม
ของ STARK แล้วก็มีการเปลี่ยนบอร์ดมีการเปลี่ยนทีมผู้บริหารแล้วก็ทางฝั่งของเถ้าแก่ผู้ถือหุ้นใหญ่คือคุณวรรณรัตน์ตั้งคารวะคุณ
อ่า ครับ
ก็ได้ลงมารับตำแหน่งเป็นรักษาการ CEO
อืม
นะฮะแทนในช่วงนั้น มีการเปลี่ยนบอร์ดนะทั้งประธานบอร์ดทั้งกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบก็เปลี่ยนกันยกยวงเลย
อ่า อ่าใช่ใช่
นะฮะ แล้วก็นำไปสู่การไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะฮะว่ามีการกระทำการฉ้อโกงมีความประพฤติในทางทุจริตและการบริหารงานที่ไม่ถูกต้อง
อืม
ใน STARK นะครับจนก่อให้เกิดความเสียหาย ในแง่ของการไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยแน่นอนนะครับ DSI ก็เป็นหัวหอก
ครับ
นะในส่วนของ หน่วยงานผู้บังคับใช้กฎหมาย
อืมครับ
นะฮะที่ก็มีหน้าที่ทำการสืบสวนสอบสวนในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ทีนี้การสอบสวนของ DSI เนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าหลักๆนะ
อืม
เขาต้องพึ่งพาอาศัยหลักฐาน หรือต้องใช้คำว่าอาศัยข้อมูล
อ่า อาศัยข้อมูล
นะฮะจากการทำ forensic คือการตรวจสอบเชิงลึก
อือฮึ
ในเรื่องของเส้นทางการเงินในเรื่องของงบการเงินในเรื่องของการสื่อสารภายใน
อ่า
ของ STARK นะฮะเพื่อที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นหลักฐาน
ครับ
ในการควานหาตัวผู้กระทำความผิด
อืมอืมอืม
นะซึ่งควบคู่ไปกับที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.
ครับ
ได้มีคำสั่งให้ STARK เองเนี่ยมีการจัดตั้งคณะ
อือฮึ
ผู้สอบบัญชีพิเศษก็คือ Special Audit ขึ้นมานะซึ่งภายหลังเนี่ย
อ่า
STARK ก็ได้มีการแต่งตั้ง PricewaterhouseCoopers มาทำ Special Audit แต่ควบคู่ กันไปนั้นเนี่ยเขาก็มีการตั้ง
ครับ
Deloitte Forensic
อือฮึ
นะฮะที่มาจากบริษัท Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศที่ปรึกษา เมื่อสักครู่คือ
อืม
Deloitte สอบบัญชี
สอบบัญชี
ก็คือ Deloitte Audit ใช่ไหม
ครับ
และก็มี Deloitte ที่ปรึกษา
อืม
ก็เรียกให้ง่ายว่า Deloitte Advisory
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งใน Deloitte Advisory ก็จะมีอยู่หน่วยหนึ่งที่เป็นทีมพิเศษ
อ่า
ที่เขาทำเรื่องของ Forensic
ครับอืม
โดยเฉพาะ
อ่าครับ
นะฮะก็มีการแต่งตั้งทีมนี้ขึ้นมา เมื่อ ช่วงเดือนเมษายนนะ
อือฮึ
ของปี 66 ที่ผ่านมานี่แหละ ก็ทางทีม Forensic ได้มีการทำงานมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ตกอยู่น่าจะประมาณสัก 3 เดือน
อ่า3 เดือน
3 เดือนเศษๆ
3 เดือนเสร็จๆครับ
นะ 3 เดือนเศษๆ ก็มีหลักฐานที่เกิดขึ้นอยู่มากพอสมควร
อืม
เราคงจะบอกไม่ได้นะขณะนี้ว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง
อ่าฮะ
ที่เกิดขึ้น
ครับ
จากการทำ Forensic ของทีม Deloitte
อืม <laughs> อ่าอ่าอ่าครับ
Advisory นะและขณะนี้เองหลักฐานจำนวนมากก็ได้ถูกส่งไปไว้ที่ DSI
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ใน ส่วนของหลักฐานที่ว่าจำนวนมากเนี่ย
อือฮึ
มันก็ต้องไปดูว่ามันเป็นสัดส่วนสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์
นะ
ครับ
เราเองก็ได้มีการสอบถามนะครับไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะ ในส่วนของฝ่ายบริหารของ STARK
อือฮึ
ฝ่ายบริหารของ STARK เนี่ยซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวรายหนึ่งนะฮะ ก็ได้ระบุว่าขณะนี้งาน Forensic เนี่ย
ครับ
ดำเนินมา ถ้าตามสโคป
อือฮึ
นะฮะที่มีการลงนามในสัญญาว่าจ้างกันไปเนี่ย
ครับ
คือดูแล้วนะดูผิวเผินนะ
อือฮึ
มันยังดำเนินมาไม่ถึงครึ่งทางเลย
อ้าวไม่ถึง50%
ยังไม่ได้ 50% เลย
โอ้โห
นะแต่ที่มันก็มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ
ครับ
เกิดขึ้นคุณสุภชัยครับเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม
อืม อืม25
25 กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
ทาง Deloitte Deloitte ก็ส่งหนังสือนะฮะส่งหนังสือมาในนามของ Deloitte Advisory นะ
อ่าอ่า
อย่าลืม Deloitte Advisory นี่คืออยู่ใต้ Deloitte Thailand
อ่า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 ครับ
นะ Deloitte Advisory ที่เป็น BU ที่ควบคุมดูแลเรื่องของ
ครับ
การทำ Forensic
อืม
ได้ส่งหนังสือไปบอกเลิกสัญญา
อืม
การทำให้บริการการทำ Forensic หรือที่เรียกว่า Financial Crime
อืม
กับทาง STARK
อ้าว <laughs> ขอยกเลิก
ขอยกเลิกนะ
เออขอยกเลิก
ขอยกเลิกนะ
เออ
ทั้งที่กระบวนการทำ Forensic เนี่ยมันยังดำเนินไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเลย แต่ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมา
อืม ครับ
ก็มีการแสวงหาหลักฐาน
อืม
ได้มาเยอะพอสมควร
ครับ
นะแต่มันก็ยังไม่ถึงครึ่งทางของเรื่องราว
อืม
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ 25 กรกฎาคม
โอ้โห
Deloitte Advisory ส่งหนังสือไปขอ terminate สัญญากับ STARK บอกจะไม่ให้บริการอีกต่อไปละก็คือจะให้มีผลเนี่ย
อืม อืม
ในวันที่ 25 สิงหาคมก็คือ 30 วัน
อืม
นับจากที่ส่งหนังสือไป
อ่าอ่า
อ่ะทีนี้มันก็เกิดขึ้นมาเป็นประเด็นปัญหาสิครับ
อ่าฮะ
อันดับแรกเลย
ครับ
DSI ที่ยังรอหลักฐานจากอีกหลาย ๆ ส่วนเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาสรุปสำนวนคดี
อ่า ครับ
และก็ดำเนินกระบวนการสั่งฟ้องอะไรกันต่อไป
อืม
นะมันก็ขาดตอน
ครับ <laughs> เออ
มันครึ่งครึ่งกลางๆ คือการบอกเลิกสัญญาในลักษณะนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการขอยกเลิก
อืม อืม
กลางคัน
อ่าอ่าอ่า
ที่มันจึงเกิดคำถามถัดมา
ครับ
ว่าการที่ Deloitte Advisory ส่งหนังสือไปขอ terminate สัญญากับ STARK นั้นเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นในเงื่อนไขไหน
อืมเออเงื่อนไขไหน
มันเกิดขึ้นในเงื่อนไขไหน ในเงื่อนไขที่ทีม
อืม
Forensic
อืม
ที่อยู่ใต้ Deloitte Advisory เขาไม่อยากทำต่อแล้ว
อ่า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 ไม่อยากทำต่ออ่าอ่า
หรือ สูงกว่า Deloitte Advisory
อืม
คือ Deloitte Thailand
อ่าอ่า
ไม่อยากให้ทีม Forensic
อ่า
ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องของ Financial Crime ต่อไป
อืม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 อ่า
ซึ่งหากเป็นกรณีที่ 2 นะ อันนี้เข้าใจภาพใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
คือทีม Forensic เขาขอเลิกเอง
อ่าอ่าอ่า
ไม่อยากทำแล้ว
อ่า
หรือมันมีคำสั่งจากเบื้องบน
อืมอืมอืม
ให้ทีม Forensic หยุดปฏิบัติหน้าที่
อ่าอ่าอ่า
มันคนละอย่างกันนะ
อ่าอ่าอ่าครับ
ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่ 2 คือเบื้องบน
อืม
สั่งให้ Forensic หยุดทำงาน
ครับ
แล้วก็ให้ Deloitte Advisory ส่งหนังสือไปบอกลูกค้า
อืม อืม
ว่าขอ terminate นะ ขอยกเลิกสัญญาที่เซ็นกันไว้ จะไม่ทำงานให้อีกต่อไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ตรงนี้มันก็น่าสนใจและคงต้องตั้งคำถามต่อไป
ครับ
ว่าแล้วอะไรมันเป็นสาเหตุอะไรมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เบื้องบน
อืม
ของ Deloitte เนี่ย
อ่า
เขาไม่อยากให้ Forensic ทำงานต่อไป
เออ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 ทำไมทำไม
อย่าลืมนะ
เออ
62ถึง64 Deloitte Auditor
ครับ อืม
ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง Business Unit
อ่าอ่าใช่
ของ Deloitte เป็นผู้สอบบัญชีของ Deloitte มานะ
อ่าฮะ
แล้วไอ้ขบวนการทุจริต
อือหือ
ฉ้อโกงอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือหือ
มันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ Deloitte สอบบัญชีเป็นผู้สอบบัญชีของ STARK ด้วย
อ่าเออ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 
ฉะนั้นบนสมมติฐานกรณีที่
ครับ
2 ถ้าเบื้องบนของ Deloitte ต้องการให้ทีม Forensic หยุดทำงานคำถามคือทำไม
อืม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 ทำไมทำไมเออ เออ
คำถามคือทำไม
เออเออเออ
ก็ในเมื่อ
ครับ
ข้อมูล
อือหือ
จากการทำ Forensic เนี้ย มันจะกลายมาเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
อือหือ
ในการควานหาตัวผู้กระทำความผิด
อืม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 
การควานหาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยเอามารับโทษนั่นก็เรื่องหนึ่ง จะติดคุกติดตารางนั่นก็ว่ากันไปตามผลกรรมของแต่ละคน
ครับ อืมอ่า
ถูกไหม แต่ส่วนที่สำคัญยิ่งยวดขึ้นไปกว่านั้นเนี่ยคือการควานหาตัวผู้กระทำความผิดมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
อือหือ
ทั้งผู้ถือหุ้น
ครับ
ผู้ถือหุ้นกู้
อ่า
สถาบันการเงิน
อ่าใช่
และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
อ่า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 
ผมว่ามันสำคัญกว่า
ครับ
ว่าจะมีใครติดคุกติดตาราง
อ่าฮะ
เรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องผลกรรมใครทำอะไรกันมา
อืม
ก็ไปรับผิดกันตรงนั้น
ครับ
นะแต่ไอการรับผิดชอบต่อความเสียหายเนี่ย
อืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วถ้าบอกวันนี้หลักฐานขาดตอน
ครับเออ
อ้าวแปลว่าการสรุปสำนวนคดีของ DSI
อือฮะ
จะจบสิ้นลงเพียงที่มีอยู่เท่านี้ณตอนนี้ใช่หรือไม่
อ่า อ่า
ก็กลับมาที่คำถามเดิม
ครับ
แล้วทำไมล่ะทำไม
อือฮึเออ
Deloitte ถึงอยากจะให้ Forensic หยุดทำงาน
เออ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 ข้อมูลแค่ไม่ถึง50%ก็พอ
มีความน่าสนใจตรง อดีตกรรมการของ STARK รายหนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยเคยนำเสนอประเด็นนี้นะ
ครับ
ไปตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
อือฮึ
อดีตกรรมการรายที่ว่านี้เนี่ยชื่อนิติจึงนิจนิรันดร์
อือฮึ
นะเป็นอดีตกรรมการตรวจสอบกรรมการอิสระกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนของ STARK
ครับ
ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเมื่อวันที่ 25 มีนาคมปี 64 ขณะเดียวกันก็เป็นกรรมการตรวจสอบและกรรมการอิสระของ
อืม
Phelps Dodge International Thailand ด้วย
เออ
นะเป็นกรรมการในชั้นของ STARK
ของแม่ของแม่
และก็เป็นกรรมการในชั้นของ Phelps Dodge
อ่า
ซึ่งเป็นเรือธงลำสำคัญของ STARK
อ่าอ่า
เป็นทั้งเรือธงและเรือระเบิดนะ
<laughs> ใช่ใช่
ไปพร้อมๆกัน
<laughs> เรือระเบิดเรือระเบิด
นะ <laughs> คือไอ้ Phelps Dodge เนี่ยมันก็ภายหลังดูข้อมูลแล้วมันก็ปรากฏว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากการเป็น
ครับ
ระเบิดเวลา
อือฮึ
ลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งของ STARK อ่ะอ้าวทีนี้กลับมาที่ชื่อของนิติจึงนิจนิรันดร์ชื่อนี้กลับมาอยู่ในสปอตไลท์อีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
หลังจากที่มีเอกสารหลุดนะฮะเป็นตัวที่ Deloitte Advisory เขาส่งไปขอยกเลิกสัญญากับ
ครับ
Stark Corporation
อือฮึ
ว่าทีม Forensic จะไม่ทำงานให้อีกต่อไปแล้ว
อ่า
นะมันก็ต้องย้อนกลับมาว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
มันก็ชักจะมีกลิ่นตุ่
อืม
มันแปลว่า Deloitte กำลังกลัวหรือว่าหวั่นเกรง
อืม
อะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
ว่าถ้าปล่อยให้ฟอเรนซิกเขาทำงานต่อไป
ครับ
เขาอาจจะไปเจอหลักฐานอะไรบางอย่าง
อืม
ที่มันเชื่อมโยง
อืม
ตัวผู้สอบบัญชีของ Deloitte
อืม
กับขบวนการทุจริตของ STARK
อืม
หรือไม่
อ่าอ่าหรือไม่นะหรือไม่นะ
กลัวตรงนี้หรือเปล่า
เออ
งั้นก็ต้องโฟกัสกลับมาที่ชื่อนิติจึงนิจนิรันดร์ที่บอกเป็นอดีตบอร์ด
เออ ครับ
ของ STARK แล้วก็ด้วย หลายบทบาทหน้าที่แต่โดยสรุปแล้วกัน
อืม
นิติเนี่ยเขาเป็นกรรมการที่อาจจะเรียกให้มันกระชับกระชับคือเป็น AC เป็น Audit Committee
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็คือเป็นกรรมการตรวจสอบ
อ่าใช่ใช่
ของทาง STARK นะ
ครับ
ย้อนกลับไปดูเนี่ยตามที่เราก็เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ นิติจึงนิจนิรันดร์
อืม
เคยดำรงตำแหน่งเป็น Audit Partner
อืม
และเป็น Director of Auditing Office
ครับ
ของ Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศสอบบัญชี
อ้าว
ในช่วงระหว่างปี 2539 ถึง 2561
อืมเออเออเออ
เอานะ
อ่าเออเออเห็นไหม
นิติเนี่ยเข้ามาเป็นบอร์ด STARK ปี
อ่าใช่
64 นะ
ครับ
นิติ จบสิ้นบทบาทภาระการทำงานกับ
เออ
Deloitte
ครับ
เมื่อปี 61ในช่วงที่อยู่ที่
อืมอืม
Deloitte เนี่ยคุณนิติดำรงตำแหน่งเป็นถึง Audit Partner นะ
อ๋อ
ผู้สอบบัญชีหุ้นส่วนนะ
โอ้ อ่าเออเออ
Audit Partner
ครับเออหุ้นส่วน
Audit Partner และเป็น
เลยเออ
Director
อืม
ของ Auditing Office ด้วย
อืม
คือคุม
ครับ
สายสอบบัญชี
อ่า
โดยตรง
อ่าอ่าเออนะฮะนะฮะ
อ้าวตรงนี้มันจะเชื่อมโยงอะไรกันอย่างไร
ครับ อืม
ในลักษณะไหน ไม่ทราบ ไม่ทราบไม่ทราบ
อืมอืม
นะแต่ถ้าจะหาความเชื่อมโยงเนี่ยมันก็ต้องดูความเชื่อมโยงระหว่างคุณนิติ
อ่า
กับผู้สอบบัญชี
อ่า
ของ Deloitte
อ่าอ่าใช่
ที่ร่วมกันสอบบัญชีของ STARK นี่แหละ
ครับเออ
ผมว่ามันก็ดูตรงนี้ถ้าหากว่ามันมีความเชื่อมโยง
อ่าฮะ
จริงๆนะ
ครับ
และก็นอกเหนือจากการดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของ Deloitte ในอดีตแล้วเนี่ยก่อนจะมาเป็นกรรมการ STARK
อืม
ก็ปรากฏว่าคุณนิติท่านนี้อีกเช่นกัน
อืม
ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ
อืม
ในสภาวิชาชีพบัญชี
อ่าใช่
หรือกระทั่งล่าสุดเองก็เพิ่งจะลาออกจากการเป็นกรรมการของธนาคารแห่งหนึ่ง
อืม
นั่นก็คือ CIMB ไทย
อ๋อ
ลาออกไปเมื่อ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา
อ่า
คุณสุภชัยเจียรนัยให้ฟังสักหน่อย
ครับ
ที่ว่ามันเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณนิติจึงนิจนิรันดร์ท่านนี้เนี่ย
ครับ
เป็นผู้ทรงอิทธิพล
อือหือ
ในวงการผู้สอบบัญชี
อ่า
ทรงอิทธิพลนี่ทรงอิทธิพลอย่างไร
ครับก็แน่นอนแหละครับว่าในแง่ของผู้สอบบัญชีก็ต้องบอกว่าเป็น ผู้ที่เป็นคณะกรรมการที่เอาเบื้องต้นก็คือเรื่องของการ เป็นผู้กำหนดเรื่องของการสอบบัญชีนะฮะของสภาวิชาชีพบัญชีนะครับไอ้ตรงนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆคือเป็นบุคคลที่ สอนและออกข้อสอบสำหรับบรรดาผู้สอบบัญชีทั้งหลายแหล่ในนามของสภาวิชาชีพบัญชีนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยที่หลักๆนะที่เราได้เห็นชัดอันหนึ่งนะครับสำหรับกรณีของ คุณนิติตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเอาเริ่มต้นเลยฮะอย่างกรณีอย่าง นอกเหนือจากที่คุณวาพูดถึงเรื่องของแบงค์แล้วนะครับก็จะมีอย่าง เป็น กรรมการในคณะกรรมการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาผลการปฏิบัติงานของผู้สอบบัญชีอนุญาต
อืม
และที่ปรึกษา ในคณะที่ปรึกษาด้านการสอบบัญชีของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ในช่วงระหว่างปี 2543 ถึงปี 2554 ด้วย
อันนี้แค่ตัวอย่างนะ
แค่ตัวอย่าง
นอกเหนือจากนี้ก็เป็นกรรมการในคณะกรรมการพัฒนาวิชาชีพและการศึกษาต่อเนื่อง
ครับ
สมาคมนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทยนี้ระหว่างปี 44 ถึง
อืม
47นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นคณะกรรมการส่งเสริมกิจการ
ครับ อือ
มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
ครับ
ในช่วงระหว่างปี 62 ถึง 65 แล้วก็เป็นกรรมการในคณะกรรมการวิชาชีพด้านการสอบบัญชี
อืม ครับ
และกรรมการในคณะอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับการทดสอบการปฏิบัติงานสอบบัญชี
อืม
ด้านวิชาการสอบบัญชีสภาวิชาชีพบัญชี
โอ้โห
ในพระบรมราชูปถัมภ์
โอ้โห
ระหว่างปี 48 ถึง 63 เอาแค่ตรงนี้
โอ้โห โอ้โห
พอจะบ่งชี้ได้หรือไม่
อ่า
ว่าคุณนิติท่านนี้เป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการผู้สอบบัญชี
อ่า
เป็นทั้ง นักการบัญชีระดับซือแป๋
ครับ
เป็นทั้งอดีตผู้บริหารของ firm ผู้สอบบัญชี
อืม
ระดับ top 4 ของโลกที่อยู่ในประเทศไทย
อ่า ครับ
เป็นอาจารย์
อืม
ของผู้สอบบัญชีอันนี้ผ่านตำแหน่งอนุกรรมการ
อืม อืม
ที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพผู้สอบบัญชี
อ่า
นะ เพียงเท่านี้
อืม
มันพอจะชี้วัดได้หรือเปล่า
เออ
คุณนิติจึงนิจนิรันดร์คือผู้ทรงอิทธิพลในวงการผู้สอบนี่กลับมา
อืม ครับ
ในส่วนของการตั้งข้อสังเกต
อืม
เอานะเราก็ตั้งข้อสังเกตไปแล้วว่าเหตุไฉน
อืม
อะไรไปดลใจ Deloitte
เออ
ว่าอยากจะให้ฟอเรนซิกเขาหยุดทำงาน
เออเออทำไมทำไม
ทำไม
เออทำไมเออทำไม
นะ แล้วก็กลับมาที่ว่าเอ๊ะและการเป็นผู้ทรงอิทธิพล
ครับ
ในวงการผู้สอบบัญชีเนี่ย
อืม
มันทำให้คุณนิตินี่
อืม
วิเศษขึ้นมาอย่างไรหรือ
เออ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 
ตรงนั้น
เออ เออก็ว่า
ไปคิดกันเอาเอง
คิดกันเราเองนะฮะก็อย่างที่บอกฮะเป็นทั้งในแง่ของผู้สอบบัญชีในสภาวิชาชีพบัญชี
อืม
แล้วก็ผู้สอบบัญชีที่ได้รับอนุญาตจากกลตด้วยนะเพราะผู้สอบบัญชีปกติเนี่ยเซ็นงบบริษัทจดทะเบียนไม่ได้นะต้องผ่านกลตซึ่งคุณนิติก็เป็นคณะกรรมการในที่กลตด้วยนะ
อืม อืม
สำหรับผู้สอบบัญชีที่ผ่านการอนุมัติจากกลตด้วยนะครับ
อ้าวก็ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของ
ครับ
Deloitte
อืม
แต่ก็คงไม่ใช่ทั้งหมดนะ
<laughs> เออ
แต่ก็คงไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อืมนะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งนะ <laughs> หรือเปล่าเออ
เดี๋ยวคงต้องรอดูเพราะ
ครับ
มีแหล่งข่าวใน STARK รายหนึ่งนะครับก็ได้ระบุกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจของเราว่าวันนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
วันที่ 2 สิงหาคมทาง STARK Corporation จะมีการทำหนังสือส่งกลับไปที่ Deloitte Advisory นะครับ
อืมครับ
ว่าก็ขอให้ปฏิบัติ งานตามขอบเขตที่ได้มีสัญญาว่าจ้างระหว่างกันอยู่นะครับไปให้จนมันสิ้น ถ้อยกระบวนความ
อา
นะ
ครับ
เนื่องจากการค้นพบข้อมูลสำคัญของ Deloitte Forensic คือทีม Forensic เนี่ย
ครับ
ที่อยู่ภายใต้ Deloitte Advisory เนี่ยมันก็จะนำไปสู่การไขคดี
อืม
มันจะนำไปสู่การควานหาตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริงได้เพิ่มเติม
อืม
คือวันนี้อย่างที่เราพูดมาโดยตลอด
ครับ
ชื่อชนินเย็นสุดใจ
อืม
สำหรับเราในฐานะคนข่าวเนี่ย
อา
ชนินได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วเพราะหนีไปต่างประเทศ
อาใช่
หรือจะให้ พูดในเชิงอุปมาอุปไมย
อือฮึ
ชนินเนี่ยที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วในมุมของคนข่าว
อือฮึ
นั่นก็คือชนินกำลังไปรอเพื่อนอยู่ในนรก
อืม <laughs> ไปรออยู่นะในนรก
ไปรอเพื่อนอยู่ในนรก
อา
แต่เพื่อนที่ว่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกที่ยังเป็นคนยังเป็นคนเป็นอยู่
ครับ อาๆๆๆ
นะแต่ก็มีส่วนในการร่วมการกระทำความผิด
อาๆ
ก็เหล่านี้
ครับ
ถ้าได้ข้อมูลจาก Deloitte Forensic
อืม
ก็น่าจะทำให้ชนินเนี่ย
อือฮึ
ที่รอเพื่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งไม่ต้องรอเกอร์
อาๆๆ
เพราะข้อมูลจาก Forensic มันจะนำไปสู่ การขยายผลทางคดี
อ๋อ อาๆๆ
แล้วก็ทำให้การสรุปสำนวนคดีของ DSI มันรัดกุม
อืม
และครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
อืม อืมๆๆๆๆ
ทั้งหมดนี้
ครับ
ก็เพื่อที่จะอย่างน้อยนะ
อะฮะ
อย่างน้อยคือช่วยรักษาสิทธิ์ให้กับผู้เสียหาย
อาๆใช่
เขามีโอกาสจะได้รับการชดใช้ ได้รับการเยียวยา
อืม อาๆๆใช่
แต่ถ้าจะไปสำนวนตอนนี้แล้วไปจับเอาพวกปลาซิวปลาสร้อย
อือฮึ
คำถามคือ
อือๆๆ
ปลาซิวปลาสร้อยทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันจะมีทรัพย์ให้ยึดให้อายัดกันเนี่ย
อา
มากขนาดไหน
อาเออๆๆๆเออ
จับเนี่ยมันต้องเอาตัวเป้งๆ
อาใช่ <laughs> เอาตัวการเลยนะ
ตัวเป้งๆและสำคัญมันต้องเป็นตัวที่มีเงิน
อืมอือๆๆๆๆๆ
แต่ก็บนเงื่อนไขว่ามันต้องทำผิดจริงนะ
อะฮะอาๆๆต้องทำผิดจริงเนี่ยต้องทำผิดจริงนะเออนะครับ
ถูกไหม Deloitte สำหรับวันนี้เอากันหอมปากหอมคอแต่บอกไว้ก่อนว่ามันก็คงไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้
ครับ ครับ อา
แต่แค่วันนี้พักไว้ก่อน
เออ พักไว้ก่อนพักไว้ก่อนสำหรับ Deloitte ในวันนี้นะ
งงจริงๆงงจริง
เออเออ เออ
ๆงงมากๆว่าทำไม
เออ เออ เออทำไม เออๆครับ
นะถึงอยากจะให้ทีม Forensic หยุดทำงาน
เออนะฮะ
โอ้ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์
เออ